วันนี้มาทำขันธ์ห้าไหว้พระกันนะคะ ที่บ้านเราเราจะทำแบบนี้ค่ะ ทำกรวยขันธ์ห้า แบบนี้นะคะ แล้วก็ ใบนี้ <laughs> ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรนะคะ แต่สำหรับคนเขมรอีสานใต้อย่างเราเนี่ย จะใช้ใบนี้นะคะสำหรับใส่ในขันธ์ห้า ตรวยกระหน่ำ ใส่อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ดอกไม้ แบบนี้ค่ะ นี่เราก็จะตัดหัวหน่อยนะคะ ม้วนทางนี้เข้า นี่ค่ะ เราไม่ค่อยได้ซื้อดอกไม้พวงมาลัยนะคะ ที่บ้านเราเราจะทำแบบนี้เอา เพราะว่าเรามีดอกไม้ เรามีทุกอย่าง เพียงแค่เรามาทำกรวยขันธ์ห้าแบบนี้ นี่ค่ะ ตัดปลายให้แหลมนิดๆนะ ดอกไม้เราก็ปลูกเองนะคะ ดาวเรืองเราก็ปลูกเอง ตัดแหลมๆจะได้จิ้มแล้วทะลุง่าย เสร็จแล้วค่ะ ขันธ์ห้านะคะ สวยๆ ค่ะ แล้วก็ธูปสามดอก เทียนสองเล่ม ก็จะเป็นขันธ์ห้านะคะ ได้แล้วค่ะ ไปไหว้พระด้วยกัน